ไหนอะ
อืม
เดินไปเหรอ
เริ่มได้ยัง
ขับรถไป
ไปที่ไหน
เดินยังเหมือนกันไกล
เริ่มได้ยังอ่ะ
ออยตรงล็อบบี้เหรอ
เอา
อืม
ว่ามา
ใช่ไหม
สวัสดีค่ะพี่วันนี้พี่จะมารีวิว cashier ส่วนประกอบก็จะมี นี่ค่ะ ถ่าน ใส่ไปแล้วนะคะนี่
ไม่มี
เดี๋ยวพี่ดูถ่านก่อนนะคะ
เรื่องออนไลน์ก็ได้ของก็หมดเลอะเทอะ
ลงล่าง
เปิดนี่ค่ะ
ลงล่าง
เดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยเปิดให้ค่ะ ตอนระหว่างรอคุณแม่นะคะ ก็จะมาแนะนำของค่ะ เอามาหนูเปิดเองค่ะ นี่นะคะเปิดได้แล้วค่ะ นี่ ก็จะบอกนะคะ ถ่าน AA ค่ะ2ก้อน แล้วก็จากนั้นก็ปิดค่ะ แล้วก็จากนั้นมี cashier เครื่องใหญ่แล้วใช่ไหมคะ มีขนมค่ะ ขนมเป็นกล่อง แล้วก็น้ำอัดลม2ขวด แล้วก็ขนม2กล่อง แล้วก็ อันนี้นะคะคืออะไรเหรอคะ คืออะไรอะมิ คืออะไร ที่ตั้งตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีมาม่าสำเร็จรูปสามารถเปิดได้ค่ะ แต่ไม่มีมาม่าค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มี มาม่าสำเร็จรูปเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ
เขามีรหัสไวไฟ
ก็มีนมค่ะ นี่ค่ะนมใกล้
ไม่เหรอ 3G ไม่แรงเหรอ
ๆ มี
พี่มีขึ้นเพจทำอะไร
แชมพูสระผมค่ะ นี่ค่ะ
พี่ใส่เคสป่ะ
ขวดเล็กมากเลยขวดเล็กมาก
ถอด แล้วเหรอ
อืม
เล็กกว่าวันนี้ค่ะ
ของก็เป็น 3G นะ
มีตะกร้าค่ะ
เอาตะกี้ขวดเล็กตะกี้ใหม่สิคะ
แต่
นี่ค่ะ
ของของพี่
เอาท่าตะกี้เลยอ่ะ
นี่
Wi-Fi ได้เลย
แล้วก็มี
เอาใหม่อีกทีนึงตะกี้อีกทีนึง
ไม่น่าจะมี
จับได้เหรอมีนะ
มีเหรอคะ
มีเป็นจุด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 แต่มันหมุนจับไม่ได้
แล้วก็มี นี่ค่ะ ตะกร้า
ต้องโทรถาม
ตะกร้าก็ใหญ่ประมาณนี้นะคะ
ไม่น่าจะแรงแล้วเพราะ
เคาน์เตอร์ครับ
แล้วก็นี่ค่ะ เอาไว้ใส่ของ เหรียญ3เหรียญ นี่นะคะ มีแบงค์ค่ะ มีแบงค์100มีแบงค์20มีแบงค์200ก็มีแบงค์10มีแบงค์500มีแบงค์ 50 ค่ะเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
ไม่รู้ว่ามั่ง
ก็จะสามารถเล่น
ของเขตใช่
ได้นะ ไม่มีลูกค้า นี่นะคะ สมมติว่า
ไม่ได้สอบผมของเขาเหรอ
ของน้องก้อยกิ่งยืม
มีคนมาวางของ อย่างนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ
จังนี้หนูจะเอาขนมอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้แต่หนูขอไปเลือกอีก
โอ้โหหนูจะตื่นทันตาไหมอ่ะ
ไม่ทัน
เออแล้วจะได้เลือกอ่ะ
ไม่รู้
เอาเขาไปสวนห้องกีฬา
นี่นะคะ ก็
ไม่รู้อ่ะ
ตีแบบนี้ค่ะตี
พี่ไม่รู้หรอ
นะคะตีไม่ได้จริงค่ะ แล้วก็วางลงไปนะคะ
พี่ไม่รู้
ก็ตรงนี้เหมือนของจริงมากเลย
พรุ่งนี้ต้องไปเจอกันกี่โมงอะคะพี่กิ่ง
นี่ค่ะ
เก้าจ้ะ
เก้าโมง
นี่ค่ะ1 ถึง 8เลยค่ะ แล้วก็ตีเสร็จแล้วนะคะ ก็วางไว้ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ วางไว้ตรงนี้ อันนี้เสร็จแล้วก็วางไว้นี่ อันนี้นะคะตี
ไม่รู้
ทำไปเหมือนเดิมจนหมดเลยนะคะ เนี่ยค่อยมาสอนวิธีการตีค่ะ ตีตรงนี้ค่ะ
พี่คะ
เวลากดเราก็
เดี๋ยวตื่นก่อน
กดอย่างนี้เลยนะคะ
พี่กิ่งคะ
กดนี่
ค่ะ
นี่ค่ะ